สบายดี มาอัปเดตแต่เช้าเด้อวันนี้ เออมาเช้าแล้วสวย <laughs> สิบสองโมงแล้ว เว้าผิดเด้อพี่น้อง ตอนสวย มันเทหน้าบ้านเนาะ อือหือ เทหน้าบ้านแล้ว ต้นรวยก็เลิกก็เริ่มออกดอก สร้าง อือหือ เทหน้าบ้าน เทหน้าบ้านกับเทข้างบ้านเลยนะเด้อ บันไดยังบ่ทันแล้วง่ายเนาะ ความเช็ดฮอดพูน เฮ็ดฮอดพูนเนาะทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเท ตัวนี้เทแล้วละตัวนี้
โอ้ยงานม่อนแม่
เดี๋ยวเราเด้อสามเมตร กว้างสามเมตร เทแล้วก็สิติดกะโหลติด กระเบื้องนั่นล่ะ ตอนนี้ก็คือติดนี่ ตอนนี้คือเทนี่ เททางข้างมึงนี่ เทข้างมันนี่ ขึ้นนี่เลย วันที่สองก็ติดกะโหลเลยเนาะ
อืมประมาณนั้นแหละ
พักมื้อเดียวนะ
ฮะ
พักมื้อไม่มื้อเดียว ผมมีชดเชยนะ บริษัทนี่
บ่ว่าวันที่หนึ่งก็สิมาเฮ็ด
บอกว่าพักมื้อเดียวสนุก
ก็พักมื้อที่หนึ่งหั่นตัว
เออพักมื้อเดียวนะ
อืม
พักยังโดนแท้
นี่สิได้คันไดหนึงให้เพิ่นเด้นี่ ให้คันไดน้อยนี่
อืมก็เฮ็ดตัวเทพื้นแล้วกันแล้วเนาะ
นั่นแหละ
จังก่อนะเนาะ
ที่เฮ็ดก้อนหนึง ฮะ
ขั้นเดียว
ขั้นเดียว เฮ็ด เฮ็ด
เออเฮ็ดกะเฮ็ด
มันจะบ่ขึ้นยาก เฮ็ดใส่ก้อนเดียว เฮ็ดหลายโอ้
อืมเต็มหน้าแล้วเป็นเอ้ย
สิโบกสิโบกสร้างได้นี่บ่แม่นสร้างโบกได้นี่ กว้างเมตรแปดสิบ กว้างเมตรแปดสิบบ่หรือสองเมตร แปดสิบว่ะ
แมทแปดสิบแล้ว
กว้างเมตรแปดสิบ ก็คือว่ากว้างนี่เนาะ
กว้างเนาะ
<coughs> อันนี้ก็สิสิบคือกัน <coughs> โอ้ย ใครยังบ่เศร้าปานนี้ ไอ้ สร้างผสมปูน คือสิบ่ทันแห้ง ยัง มันก็เท อันนี้เซ็ตก็สิได้เซ็ตเบิดตัวบ่นี่ มันเซ็ตเบิดเซ็ตเบิดอันนี้เซ็ตเป็นจังนี่ โมกอยู่ มันเป็นหยังวะ
เออเช็ดอีกวันนึง
อืม
เอาน้ำ
เอาน้ำใหม่ เซ็ตออกอยู่ที่บ่ไอออด ให้ให้ออกได้ บ่ออกดีให้ <laughs> ให้บ่ได้เด้เนาะ เฮ็ดเวียกนำกัน คนละเวียก หินเฮานี่เหลือหลายขนาด
หน้าบ้านเจ้าเออ
สิเทหน้าบ้านนั่นละ หน้าบ้านนั่นก็สิเทใหม่เด้อ อันนั้นก็สิก่อขึ้น เรียบกำแพงไปแล้วสิไว้ปลูกผัก เอาไว้อีแม่ปลูกผักปลูกมี นี่อันนี้สิไว้อีแม่ปลูกผักเรียบไปตามนั้นเลยแล้วเนี่ยแถวนั้นก็สิปูไม้ปูพื้นไม้ เทปูนไม้ อ๋ออยู่นี่จะเป็นนั่งบ่คือสวัสดขนาดนั่งเล่นนี่ มีรักใจดวงเดียว ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อมีความสุขหลายๆเด้อไปใส่กลับมาใส่ก็ให้ระมัดระวังในรถละลางในเด้อ อากาศก็หนาวแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อเบิดสุขุสุคน มาน้ำจนบวม คน ด้านนี้ โอ้แดดส่อง เอ๊ทางข้างบ้านอีแม่ ทางข้างทางบ้านฝั่งโน้นนี่แหละ มื้อหน้าสิมาอัปเดตใหม่เด้อ คนติดตามสิอัปเดตใหม่ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย